กอดได้ไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขิน
ถึงอยู่แล้วอ่ะ
จุ๊บกัน
เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะใครได้ชมคลิปนี้แล้วเนี่ยต้องเขินไปตามกันเลยค่ะเมื่อสาวใบเฟิร์นนะคะได้ไปเซอร์ไพรส์น้องธีร์ที่สนามฟุตบอลนะคะงานนี้เนี่ยแฟนๆขอบสนามก็เชียร์ให้น้องธีร์เนี่ยหอมแก้มใบเฟิร์นกันใหญ่เลยจนน้องธีร์เนี่ยต้องแสดงอาการเขินออกมาค่ะจะเป็นยังไงนั้นไปชมคลิปกันเลยค่ะ
ทำไมอ่ะ นี่ไงพี่ใบเฟิร์นอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อุ้ย
ได้ไหม
อุ้ย พี่ใบเฟิร์นสูงกว่า
เขินนะ เขินนะลูกใจเย็นๆใจเย็นไปแล้วนะสวัสดีครับก่อน
ไปไหมไปไหม
ไปก่อนไปก่อนทีนึง ไปหน่อยไปหน่อย
จุ๊บทีสิจุ๊บทีสิ
กอดได้ไหมกอดได้ไหมกอดได้ไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขิน
ถึงอยู่แล้วอ่ะ
จุ๊บกัน จุ๊บทีนึง เดี๋ยวจุ๊บก่อนอ่ะเดี๋ยวพ่อปิดให้พ่อปิดให้อ่ะจุ๊บทีนึงจุ๊บทีนึง จุ๊บกัน
อะไรอะมองกระถึงอยู่แล้วกระถึงอยู่แล้ว
อ่ะเร็วนะจุ๊บหน่อยนะ
นะ
นิดเดียวเร็วพี่ใบเฟิร์นเขารออยู่เร็วเนี่ย โหเอ้ยพี่ธีร์น้องพี
เดี๋ยวพี่เขาไปแล้วนะไม่ได้เจอแล้วนะ
ไม่ได้อ่ะเร็วๆ อ่ะเร็วๆอ่ะจุ๊บหน่อย
จุ๊บพี่เขาก่อน
แค่นั้นแหละ
ยิ้มมาเนี่ยแค่นี้แหละรออยู่ช็อตนี้แหละ thank you นะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ไหนๆมาก็ต้องเซลฟิตนะครับ ฟิตนะครับ พลังเต็มที่เหรอเอาอีกไหม
คุณผู้ชมค่ะถือว่าคลิปนี้นะคะทำให้ชาวโซเชียลเนี่ยกดไลค์กดคอมเมนต์กันใหญ่เลยค่ะเพราะว่าเอ็นดูนะคะในความเขินของน้องธีร์นั่นเองค่ะโอ้โหคอมเมนต์บอกว่าน้องธีร์น่ารักมากบางคอมเมนต์นะคะบอกว่าอยากเป็นสาวใบเฟิร์นที่ยืนอยู่ตรงนั้นมากๆเลยค่ะยังไงนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราชาวมาดามเม้าท์ด้วยนะคะวันนี้ป้าสั่งต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ